ครับสวัสดีครับครับมื้อนี้กลับมาพ้อกับช่องนักคนจรอีกเทื่อนึง มาพามานี่มามานำเสียงครับพี่น้องมื้อนี้นำเสียงนำเสียง นำเสียงมามื้อนี้มากะจักกะจันเนาะครับสิมาหาจักกะจันกันมื้อนี้สิเป็นจังไดมากับทีมงานสายล่าครับมื้อนี้สายล่านักล่ามืออาชีพครับผม มาโดนๆจะได้พ้อกันเนาะ บ่ได้พ้อกันโดน อ่ามามื้อนี้มาสายล่ามืออาชีพไปบังไดรับบังหันครับยืนอยู่ใต้นี่กำลังสิเปียกนะครับมันเหี่ยวใส่หัวครับ <laughs> เออบ่ว่ากันเนาะมื้อนี้กำลังเตรียมการหลอดแบ็คไลท์หลอดหนึงเนาะครับเนาะกับหลอดขาวหลอดหนึง ก็ซื้อตามเว็บนะครับซื้อตามไป ช็อปที่เขาขายเนาะครับเนาะแบตเตอรี่ใส่สิบสองโวลต์ครับมื้อนี้เป็นหลอดสิบสองโวลต์เนาะครับเนาะมาเบิ่งกำกันว่าจะเป็นจังไดกับทีมงานสายล่าเนาะครับมื้อนี้เนาะอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปเนาะครับเนาะพี่น้องอ่าเดี๋ยวเบิ่งนำกันไปว่าจะเป็นจังได สักพักหนึงเนาะครับเนาะกำลังเตรียมการ ครับ
ไม่ข้อมึงเลย
ตอนนี้ทีมงานสายล่าก็ได้เตรียมการแล้วนะครับเนาะคือหลอดล่างเป็นหลอดขาวนะครับ หลอดเทิงเป็นหลอดม่วงเนาะครับเนาะเป็นหลอดสีแบ็คไลท์เนาะครับ กลับมาเบิ่งนำกันไปว่าจะเป็นยังไงเนาะครับฟังเสียงเอาครับเสียงดังลึกกึ่ง เสียงดังยังคักแต่ว่าไก่รุ่นมันสิตกบ่ตกเพิ่นว่า จักหน่อยบ่ตกไอ้ขึ้นไปสั้นเอานะครับอืม เนี่ยมาแล้วตัวนึงครับเบิ่ง ผลงานครับ ฟังไฟเนี่ยฟังไฟบ่เห็น ครับเนี่ยคือกัน ตัวจักจันเนาะครับเนาะ
ไปเข้ามา ไปมา
น้ามาแล้วตัวหนึ่งครับเนี่ยเพิ่นว่ามาแล้วตัวหนึ่งเอาแหกหมานเนาะครับตัวนี้แหกหมานแหกหมานครับกับทีมงานสายล่าเนาะครับเนาะเออ บ่ว่ากันทีมงานสายล่า ครับ
ขาวเมื่อต้นเลย
เสียงกะ ห้องละงมเลยครับเนาะส่องไฟเบิ่งนี่เต็มต้นครับ
ขาวเมื่อต้นเลย
แต่ว่ามันกะยังบ่ลงนะครับเนาะ
เออยังบ่ลง
ตอนนี้กะ เราจะมาหาเบิ่งต่ออ่อนเบิ่งลองเบิ่งนะครับเนาะว่าจะเป็นจังไดยางมาเลยครับนี่มีแต่ที่บ้านม้วนฝนตกเลยครับนี่ เหนียวจักรจันเนาะครับเนาะเออ
แม่นครับแม่น
เหนียวจักรจันอีหลี
เปียกเปียกหมดเลย
อืม ก็จะมานำหาเบิ่งตัวอ่อนเบิ่งว่าจะเป็นจังไดเนาะครับ อ่า นี่ครับ กำลังขึ้นไม้ไหมเลยครับนี่ครับเนี่ย
แม่น
นี่นี่ครับนี่ครับกำลังขึ้นไม้ไหมเลยครับนี่ กำลังขึ้นมาเกาะอย่างนี้เนาะครับเนาะนี่คือตัวอ่อนของจักรจันเนาะครับเนาะ จักรจันเนาะ หากินตามวิถีอีสานเนาะครับเนาะ ครับ ตัวนี้ก็คือ ขึ้นมาจากดินเนาะครับเนาะเพิ่นกะ ลอกคาบแล้วเป็นตัวแล้วนะครับเนาะ บินขึ้นไปทั้งเทิงแล้วเนาะไปเกาะอยู่เทิงต้นไม้ เนาะครับเนาะ กะ เบิ่งนำกันไป ครับ ซากที่ก็ขึ้นไปแล้วนะครับเนาะ ที่ขึ้นไปแล้วเห็นป่ะครับ เนี่ยที่ขึ้นไปแล้วก็คือ เป็นตัวที่เขาขึ้นไปแล้วเนาะครับเนาะ นี่คือจักจั่นเนาะครับเนาะ นี่ก็คืออีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่ขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปอยู่ทั้งต้นไม้แล้วครับเนี่ยตอนนี้ห้องระงมเลยครับ ฟังได้เสียง ตอนนี้ครับ ขึ้นเต็มต้นไม้แล้วครับเนาะ ทั้งต้นนี่หลายนะครับเนาะหลายทั้งต้นนี่ แต่ว่ามันสิลงมาหาไฟเฮาบ่เนี่ยมื้อนี้ มากับทีมงานสายล่าเนาะครับเนาะ ก็จะก็ไต่ขึ้นกันเนาะครับเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ลงนะครับเนาะ
เยอะกะเอา กะ
ครับ
พี่นั่น
ตอนนี้ก็อยู่ในความมืดนะครับเนาะเบิ่งน้ำกันไปเนาะครับนะเดี๋ยว
กะ โอ้ยเอา
เดี๋ยวเอามาโชว์หน่อย
โชว์นี่ครับนี่
อ่ามาอีกแล้วครับเนี่ยมาอีกแล้วครับเนี่ยเออ
นั่นน่ะ ทางใดเนาะอยู่แถวนี้เราหันลงมาโอ้ย
มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้เพิ่มไฟ หลอดสีม่วงเขาไปอีกแล้วครับพี่น้อง
เอ้
เลยได้เออ
ยแล้วกูนี่นี่ตุ้ม
ได้ผลได้ผล เออ
ลงเลยใจ นั่นปุ๊กเป้ง
มันจะไปใส่แน่นะครับตอนนี้บ่มีไฟครับอ่ะนี่เออ
นี่
ไป
นี่นี่นี่ครับนี่นี่สองสาม
เออ เออ
นี่ตรงนี้ครับ
เอาครับ ได้ผลได้ผลครับ
เอ้ยครับนี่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 ครับ
ได้ผลครับได้ผลครับเนี่ยมาเต็มเลยครับเออเออตามหัวก็ตามครับเอาเอาลงไปอือคักมือนี่มือนี่พี่น้องเว้ยม้วนแท้เออ
นี่ครับโอ้ ย ต่อยานี่
ครับ ตอนนี้ก็เก็บกันยังเมามันนะครับพี่น้องเก็บกันม้วนคักแท้ครับ
ไฟผมมีไฟวะ
เออ
จ้า
กระจายมาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อยอ่า
ไฟเลยไฟ
นี่ครับก็ได้
ไฟกูจะเหีย
หลายนะครับกับประมาณยี่สิบสามสิบตัวเลยครับแป๊บเดียวครับเนาะพี่น้องเออตัวนี้ห้าสิบได้ครับเออเอามือนี่มันแท้นะครับทีมงานสายล่าบ้านยางนะครับ
โอ้ประมาณห้าสิบเกือบเกือบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว ไฟมา
เออพอกันนะครับมือนี่เดี๋ยวมันแท้นะครับมือนี่เดี๋ยวจะคุยกินเบื้องรอบแรงนี่นะครับเออ
ตั้งหำมัน
ครับ
จ้า
อ่านี่ครับมาแล้วลงมาแล้วครับเห็นเห็นนี่ครับ
กูบังขาขาตั้งหำมันขาหอย
ตอนนี้มันใส่ใส่ไฟไปเนาะครับ
กูว่ากูเขาไปไกลบ่ได้เลยตัวเสาสามโมงเสา
พี่น้อง เปิดไฟไปเนาะครับเนาะ คือเปิดไฟแล้วมันลงนะครับพี่น้องอ่านี่เห็นแล้วครับอ่าตัวนึงนะครับ
เขาตะจงไปเห็ดอันแลน
จักรจันเนาะครับแมงจักรจันเนาะครับเนาะ
ไล่สายไฟเราขาด
อ่า แค่อ่ะ
ขาดก้านกลางลำตัวหนึ่ง
เก็บครับเก็บเก็บ ครับตอนนี้เปิดไฟไปนะอาจจะมืดนะไม่มาอีกแล้วนะครับตำข้อเสือนะครับโอ้โหสุดยอดไปดิ
อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย
เออ โอ้คักคักคักครับมือนี้เอาเอา นะครับครับอ่ามือนี้อาจจะมืดแดงน้อยนะครับเพราะว่ามันใส่แสงไฟไปนะครับพี่น้องเนาะอ่าเบิ่งน้ำกันไป
มันมาด้วยความมืด
อ่าจักรจัน
มาด้วยความมืด
ไฟแล้วมันสิบลงนะครับมันก็คือใส่แสงไฟเขาที่รอกันอย่างเดียวคือเห็นมืดเล็กน้อยก็เสเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะเออมือนี้ก็มานอยู่ครับพอได้อยากได้กินอยู่ครับมือนี้มาขัวกินแก้มเรามาแล้งนี่นะครับ
ตื่น
ครับ
นี่นี่นี่ตัวอ่อนมันกำลังปีนขึ้น นี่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 
ใส่ ครับ
นี่กำลังไต่ขึ้น
ไอไอนี่ครับตัวอ่อนนี่เนี่ย
อืม
ตัวตัวกำลังขึ้นมาจากดินนะครับตัวนี้
กำลังพึ่งขึ้นจากดินกำลังไต่ขึ้นมา
อ่าเพิ่งขึ้นจากดินเอาออกขึ้นไปทางแทงใช้กินย่างมานี่เอาไปครับแต่นี่ตัวอ่อนเพิ่งขึ้นจากดินใหม่ๆนะครับขึ้นมาอยู่ใต้ต้นบักเขือนะครับใต้เออใต้ต้นบักไอ้บักเอือนะครับเนาะอ่าก็ได้ขึ้นใหม่ๆเนาะ
อืมบ่ อื้ออื้อ เออ
พี่น้องให้เบิ่งกันน้ำกันนี่ขึ้นใหม่ๆตัว
พึ่งจากมนดินขึ้นมา
อ่าบนดินขึ้นมานี่ตัวอ่อนๆครับพี่น้องนะเออ
อ่อนเลย
ครับเดี๋ยวจับขออนุญาตจับครับจับจับจับ
ตัวมันที่สุด เออ
ให้เบิ่งนะครับเนาะ
มันที่สุด
อ่ นี่คือตัวอ่อนของมันเนาะครับเนาะ
ส่วนอ่อนของแมงจักจั่น
เออ จักจันเนาะครับเนาะ
น่าน่ามันปีนท้องแล้ว
อ่าครับผม เก็บครับมือนี้ไปขัวมือนี้ครับอ่า
เฮ้ยคัก
ครับผม
ขอบคุณ
เบิ่งเอาครับตอนนี้ครับถุงเขียวครับเครื่องถุงแล้ว ประมาณด้วยสายตากับห้าสิบขึ้นครับเนาะพี่น้องเนาะอ่าเบิ่งไปน้ำกันไปเล็กน้อยได้กินครับเล็กน้อยได้กินครับอ่าเบิ่งน้ำกันไปห้าสิบตัวผ่านไปนะครับเนาะ ปล่อยไหมฮะนะปล่อยมีรถ
มือนี่ไหวเลย
ครับอ่า
เออเอานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำไฟอยู่นี่
นั่นแหละครับ นี่ครับมันจะบินยุงซี่แหละครับอ่าอ่าครับเราก็จับเอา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 จับจับเนี่ยละหมาละหมานหมานครับหมาน
นี่ เอาเอา เอา เออ อย่าเปิดไฟเด้อ
ครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาต้นไม้แล้วครับกับทีมงานสายล่าครับมื้อนี้
มาแล้วมาแล้วเบิ่งก่อนแบกไปเตา
เออ มันเหี่ยวลงนี่ว่าเป็นไห้ฝนตกครับพี่น้องเปียกจนเบิดครับตายตายตายเออเออเปียกครับมื้อนี้บ่เปียกให้ก็ฝนตกแล้วครับฝนตกลิ้นในตอนนี้เออจะกี่ได้บ่ได้เนาะครับเนาะ
เอามามาอยู่เว้ยยินเสียงข่อยหันเพิ่นยางมาอยู่
ปืนหัก ครับ ตอนนี้อาจสิมืดเล็กน้อยนะครับตอนนี้เพิ่นว่า เปลี่ยนแผนใหม่เพิ่นว่าหลอดขาวดับด้วยครับจงไว้จะหลอดม่วงเนาะครับเนาะการล่องเล่นกันไปแล้วเมื่อนะครับเสเบิ่งว่า ธรรมชาติเนาะฟังเสียงมันฮ้องนะครับพี่น้องเนาะก็พอดีอยากได้กินอยู่อ่า
ใช้ถุงยามดิ
ครับ ฟังแต่เสียงนะครับเนาะตอนนี้ก็เต็มกำมือแล้วครับเนาะตอนนี้เพิ่นบ่อยเปิดไฟนะครับเนาะเออ ครับ
ริมริมเลย
ตอนนี้ครับพี่น้องเบิ่งเอาซะครับบินสะสะอย่างนะครับพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งไอ้นัก
อ่าคักบ่คักเอาเบิ่งเอาฝนตกแล้วครับปีนี้เออนี่ครับเอา
โอ้ยนาแล้ว
เอา
ไอ้นาแล้วเปิดไฟแบบมันก็ได้อยู่ทำนึง
เอาครับ เอาครับเอาเบิ่งเอาพี่น้องครับโอ้เก็บมวนแท้เอา
มันหลายแห้งมันเกิน
ครับเอานี่เอามาอีกแล้วโอ้มาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เอา
โอ้คักครับ
โอ้ยเอาอันนี้ออกมาได้
โอ้ยตายตาย
ตายตาย
ตายเอาไปใส่ไปเลย
ถ้าเปิดไฟ
เออเอาเอาครับเออมือนี่มึงบ่ดับบ่ดับกันดับมือนี่นะกับทีมงานบ้านยางสายล่านะครับเออมือนี่ดับแท้นะครับเออพี่น้องเบิ่งเอาโอ้บินตามหูผมดังปูหลอด
อย่าว่าดับแม่ล่ะ
เอาครับพี่น้องเอาครับ โอ้อู้ อู้ครับเอาเออเอาเบิ่งเอาครับอันนี้ครับ ครับเบิ่งเอาครับเออ ของแท้เขาครับเออ ไปใส่แล้วมันนี่
ไปใส่แล้ววะ
เออ
ไม่รีบๆเลย
เออครับเอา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 โอ้ยหมานแท้นะครับพี่น้องมื่อนี้ เออ ตาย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  ครับครับเอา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 
นี่แมวจ่ายคือบ่จ่ายไว้
เออ
จัดทีละเอ้ยมีแต่แม่ง
เออ ครับเบิ่งเอาเบิ่งเอานะครับเนาะเออให้เบิ่งน้ำกันเห็นแล้วเออเบิ่งกันครับเออแผนกเก็บนะครับเนาะ ทีมงานสายล่านะครับเนาะ บ่ว่ากันนะครับเนาะเออ เออ คนมักเนาะคนมักคนมักคนมักมักหามักมวนเนาะครับพี่น้องบ่ว่ากันเนาะครับแต่มันเหี่ยวใส่ผมนี่เปียกเบิดแล้วครับแหม่ นี่เด้อครับพี่น้อง ก็คือม่วงบนม่วงล่างเนาะครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้เบิ่งนะว่าลงเต็มแล้วครับแต่กำลังเก็บกันม่วนสนั่นพื้นอยู่แต่มันเหลียวบ่เห็นนะพี่น้องผมเปิดไฟให้เบิ่งบ่ได้เดี๋ยวจังเบิ่งผลงานเนาะครับเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะจังเบิ่งผลงานนํกันเนาะครับเนาะ
เปิดไฟ
ไปครับเบิ่งเอาครับเบิ่งมันลงครับเบิ่งมันลงครับเบิ่งมันลงครับพี่น้องเออเบิ่งเอาครับเบิ่งเอาครับโอ้ยเก็บมาเขานะโอ้ยครับโอ้ยเก็บมาเขานะครับโอ้ยสุดยอดครับ เออ สมกับมันเงียวใส่ผมมาปัญหาผลแล้วครับเอาเอาเก็บเก็บครับเก็บเออ กับทีมงานบ้านยางสายล่านะครับผมเออครับผม บ่ทีมบ่ทอดกันบ่ทอดทีมกันครับ
รีบรีบ
เออตายครับเอาทีละสองครับเอา ทีละสองทีละสามครับเอาครับเอาลงไป โอ้ครับตายตายเนี่ยสองสามครับเอาสี่ห้าหกเอาเอามึงเอาครับมือนี่ครับโอ้คักขนาดครับพี่น้องคักเป็นคักครับโอ้ ตาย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 อืมทั้งเข่าทั้งงอกครับพี่น้องเอ้ย
ตายตายตั้มหนึ่ง
ครับผมเบิ่งเอาพี่น้องโอ้
นี่ได้สุดมาเลย
นี่ คักโอ้ดินต่ำตาพร้อมครับเอา ทั้งถึงกับขี่เงี้ยโอ้ยเอาลงไปครับพี่น้อง คักเป็นคักครับ เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับ เออ
โอ้ข้าแข็ง
บ่ว่ากันนะครับพี่น้องเด้อ หากินหมานไผหมานมันเด้อกันเรื่องแบบนี้ครับ
โอ้โหแล้วมันเปิดไฟอย่างนี้
เออ เออ
อย่าเพิ่งเปิด
หากิน หากินหมานไผหมานมันเนาะครับเนาะบ่ว่ากันนะครับพี่น้องเนาะ โอ้คัก
รอบนอกว่าได้เก็บเลย บ่เปิดเรื่องพ่อ รอบนอกว่าได้เก็บ
โอ้ครับพี่น้อง
น่าจะโอ้
โอ้โอ้ยเว้ยเอ้ยเห็นว่าก็ได้ ลงหลายเลยเก็บบ่ทันครับพี่น้องครับโอ้ยตาย
นี่โตกันทีเดียว
เบิ่งเอานะครับพี่น้องนะครับเบิ่งเอาครับนี่แหละครับ เช้าเดียวครับพี่น้องเออ
อืมเออผมที่
หากิน กับทีมงานบ้านยางสายล่าครับถุงที่สามมาแล้วครับเออเอาครับเอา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 
ก็ผมที่มาชวนมาเอาเลยมันเอ อมัน มันเจ๋งมันเจ๋ง
เบิ่งน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันไปครับอ่า
เออได้ได้ประมาณสามสี่ห้าร้อยแล้วท่าน
อ่า ครับผมนี่คือ
น้ำ น้ำขึ้นน้ำบกก็
เออ กับทีมงานบ้านยางสายล่านะครับวันนี้เมื่อเราเข้ามาหากินแมงจักจันนะครับแมงจักจันนะครับ
น้ำขึ้นน้ำบกก็ บก
เดี๋ยวจักน้อยสิไปทอด
ทอด
นะให้เบิ่งกินครับทอดให้เบิ่งกันนะครับครับตอนนี้ไก่เบิ่งชัดๆเจนนะครับตอนนี้
อืม ออกจากด้วงด้วงมาสิเป็นโตแข็งแล้วก็สิบินได้
ขึ้นไม้ไหมขึ้นมา อยากเป็นเป็นด้วงเนาะครับเนาะตอนนี้กำลังสิ
อืม
สิปล่อย
อืม
เป็นเป็นตัวแข็งแล้วก็ก้อนสิบิน
เออเป็นปีกเป็นหยังออก
เนาะครับเนาะ
แล้วก็
มาเบิ่งกัน
บิน
ครับ ถือเพิ่นขึ้นมา
เออ นี่ละนี่ละ
แถวนี้มันหลายดีปีนี้ครับ
อืม
ก็คือจักจันเนาะครับเนาะ
แมงจักจันนั่นแหละ
ตอนนี้ก็ให้เบิ่งกันว่าตอนนี้เขาลดจาก
อืม
การลอกคราบ
อืม
ลงมาฮอดสู่พื้น
เนียนขึ้นจากดินมาเป็นตัวอ่อน
ปีกแห้ง ครับ แห้งแล้วก็
แต่ก็มาลอกออกเป็นตัวแข็ง
แห้งแล้วก็สิบินต่อไปเนาะครับเนาะ
อืม อืม
อ่าก็เบิ่งกันน้ำกันว่า
แพร่พันธุ์ อืม
นี่แหละ
อืม
การวัฏจักรวัฏจักรชีวิตของเขานะครับ
แม่นคือเขา
เออวัฏจักรชีวิตของเขา
วัฏจักรของเขา
ก็ให้เบิ่งกันชัดเจนนะหายากเลยครับเบิ่งยากครับมันนี่
บ่มีบ่เคยเห็นจักเทื่ออืม
หาเบิ่งยากครับ หากเหตุการณ์แบบนี้
ปีละครั้ง ปีละครั้ง
อืมไว้สามปีหนึ่งครั้งสำหรับจักรจันทร์
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เออครับผม
นี่แหละข้อยกำลังเห็นออกออก
เนาะ ให้เบิ่งน้ำ นี่ครับ
ออกจากคาบคาบตัวอ่อนล่ะมันเป็นตัวแข็งแล้วก็
เออกำลัง กำลังขยับกันอยู่ครับผม
ตก
อ่า ให้เบิ่ง
ตกจากตกลงดินแล้วก็บินเลยบัดนี้อืม
ให้เบิ่งกันเนาะครับเนาะเพิ่นก็อธิบายให้ฟัง
อืม แบบประเทศนอกเขาไทย
ผมก็ สิพยายามเว้าให้ชัดเจน
นั่นแหละอืม
เนาะครับเนาะก็เบิ่งกันกันไปนี่แหละผู้เชี่ยวชาญเพิ่นก็พามาเบิ่งนะครับเห็นกันชัดเจนนะครับพี่น้องเนาะเอา
ปีละครั้งอืม
มื้อนี้ อ่ะ ไปเบิ่งต่อกันตอนทอดฮะพี่น้องแซ่บกว่านี้อีกครับเอา
นี่แหละตอนทอด
ครับ
นี่แหละครับว่า
ตอนนี้ก็กับทีมบ้านยางสายล่านะครับเนาะ
อืม
มานี่เบิ่งกันครับถุงแรกซ้ำไหนครับอ่า
อืม
ถุงสองซ้ำไหนครับพี่น้อง ครับพ่อเราอยากได้กินเนาะครับเนาะ
อ๋อ ครับ
อ่าเบิ่งกันไปน้ำกันแล้วก็กับทีมงานบ้านยางสายล่าตอนนี้ก็เสร็จแล้วกับเขาวนะครับเฮ็ดน้ำกินกันเนาะไปกินกันเป็นสิกลับบ้านอ่าพ่อเราอยากได้กินนะครับพี่น้องอ่าเบิ่งน้ำกันไปนะครับ
เออ
กับทีมงานบ้านยางสายล่านะครับมื้อนี้ครับอ่ามาเฮ็ดเนาะมาเบิ่งน้ำกันหากันน้ำกันหาอยากหากินนะครับตามภาษาคนอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องอ่าเบิ่งน้ำกันไป ครับครับเอาไงกัน
บ่ เจ้า
ครับ
ยังกูเกียร์ตัวดันเขาไปบ่เห็นกูจะไปโดนแจก
ของเขาว่าครับ
ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะครับกำลังสิดังไฟ
เอ อ อ่าเดี๋ยวว่ากัน
เฮ็ดกับข้าวนะเฮ็ดแนว
นี่กำลังชุบไฟ
กับแกล้ม นะครับ มาเบิ่งนำกันว่าพอได้อยากได้กินเนาะพี่น้องอีสานบ้านเฮาเนี่ยบ่จักอยากกินกันก็ดูหาเนาะครับเนาะอย่าว่ากัน
เราอยู่ดีบ่มี
บ่มีอะไรปากกาไปถือกะเอารถ
คือคันดูหา
ไป
ไป
คือ
ถือที่ลูกขี่รถไป
ถือแล้ว
บ่ว่ากันเนี่ยคือ
ถือว่ารถบ่กู
มีอยากมีกิน
รถกูของเขาได้แห่งรถมอเตอร์ไซค์ไปอยู่ถนนอยู่บ่
เนาะครับเนาะ
บ่มี
บ่มีเขาไปเอา
อ่า
ยังบ่หลับเลย
บ่ผมก็ถือฝาไว้เด้ผมก็
ครับ ตอนนี้ก็ ทีมงานกำลังทอดนะครับเนาะ
หาบ่เห็นนี่ก็ยังโทรหากัน
เมนูสุดยอดก็คือทอดจักจั่นนะครับเนาะอ่าจักจั่นทอดแล้วก็
หาบ่เห็นเดี๋ยวนี้
บ่ลุงไปเอาบ่เนี่ยเธอ
ไอ้บ่มีตัวแก้ววะ
ครับ
นี่
จักจั่นทอด
หลังบ้านตัว
โดยทีมงานสายล่าบ้านยางนะครับเนาะ
โอ้เปียซอยหัวมันเถอะ
เอาไปจีบหินสูบที่ล่ะเขาบอกมากู้เขา
ครับ
โอ้ยนี่ผมไม่กูอยู่
ทอดออกมาหลายๆเลยครับพี่น้องเนาะ
บอกดีว่า
ว้าวนครแมวของพ่อละ
จักแล้ว
ครับ โอ้จวดครับจวดครับจวดครับอ่า มือนี้เมนูทอดนะครับเนาะ
เอาสองถุงกันเลยบ่ถุงหนึ่งกันนะปากกาเลย
อ่า เมนูทอดนะครับเนาะ อ่า
ฮะ ต่อต่อต่อ ก็นั่นเหลือไว้กำหนึ่งนะถุงนั้นหมดเรื่องกับพ่อกูจะไปทอดเขาเนี่ยกู้อยู่
ครับ
ถุงตัวนั้น
โบตอนนี้บอกจอดีๆเลยบอกจะยกมาตอนนี้เลย
ครับ กระทอด ทอดนะครับ
เออเราอะพ่อเออนี่มูที่มา
กระทะหนึ่งเต็มๆนะครับก็ถือว่า
บ่ได้ยินข่าว
เมื่อนี้ก็
บ่ได้ว่าจะเข้าไปเลยบัดนี้
สำเร็จผลในการหานะครับเนาะ
โอ้ยซูนมาสั่น
คือ ก็
กูเลยว่าบ่ฟัง
โอเคนะครับ
บ้านนี้เพิ่นมาว่าเบ่มีถุงเขียวไปเนาะ
ครับ
นี่ครับ
พี่น้องตอนนี้ก็
นี่ครับ ทอดแล้วครับ
กลับมาห
แล้วลง
ทอดแล้วครับ
อดบ้านแล้วนะครับ
ยูทูบไหน
ทอดแล้วครับ
กำลังเฮ็ด ในอยากให้กินกันเนาะครับเนาะ
กดให้เราอยู่
นี่ครับทอดแล้วครับ
นี่ทอดจักจั่นทอดนะครับทอดกรอบรอยรสดี
เจ้าเบิ่งยูทูบแล้วแน่บอกว่ากดให้
พร้อมพร้อมพร้อมจะ
ครับผม
ได้แน่นอนว่า
พร้อมจะกินแล้วครับ
ครับผมความกินครับก็จะมาตั้งวงกันนะครับ
เอาก็นี่ลงยูทูบก็กด
พี่น้องเนาะ
แมน
ตามภาษาฮาวาตีตามคนอีสานบ้านนอกนะครับหาอยากกินอยากนี่
เออ
ภัตตาคารมันมีนะครับ มากินอยู่นะครับทีมงาน
ลักษณะแน่ก็ลงยูทูบเห็นบ่นี่
ณคนจรกับ
นะคนจอน
ทีมงาน
ทีมงานนักล่าสายล่าบ้านยางนะครับยังไงมากินอยู่นี่ครับ
กดไลค์ผมในตามกดจอนจังไดผมนะกดจอน
จะได้กินครับผม
เออ
มีแต่คอยหูผู้เดียวว่ากดไลค์เพิ่นตลอด
จะได้พอกันนะครับเนาะ ครับ
เราถ่ายแต่ว่ามีช่อง
ตอนนี้
YouTube
ตอนนี้ทีมงานกะ
ช่อง
หกสิบเอ็ดหกสิบสี่
กำลัง
สยาม
หูหิวน้อยๆเขาใส่แกง
สังสรรค์
บ่บ่ได้
เลยถุง
กับจักรจันทร์เนาะครับเนาะ
ทุ่งฮ้อน
ถึงจะระบาดด้วย
กับทีมงานสายล่าบันยางเนาะครับเนาะมื้อนี้กะมาหาพี่น้อง
เออ
พี่น้องบ้านเฮาเนาะครับก็คือผม
อร่อยอร่อย
ครับ
อร่อยน้ำกันนะครับได้มาแล้ว
ครับผม
เนี่ยกูเปิดดูฮะ
ครับกะ ขัวจักรจันทร์เนาะมื้อนี้ทอดจักรจันทร์เนาะครับ
เป็นว่าได้บ่
เปืนเปืนเจ้า
แล้วก็
เพื่อนยัง
แซ่บครับหากินตามฤดูกาลนะครับ
แน่เขาเล่นเน็ต
พี่น้องเนาะ
เขาแท้คนไหลเล่นเน็ตแม่นบ่จ้า
ต้องเบิ่งกันไว้เลย
ไปตัดต่อ
ตามฤดูกาลเนาะครับเนาะพี่น้อง
มันต้องพ่อแม่นบ่
อืม
เอาแป้งมาไว้เลย
เบิ่งนำกันไป
ผู้ต้องไปยึดถุงยันเบี้ยเลยนี่
กะเดี๋ยวสิกินจักจันก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะทายกินกันตอนกินสักสักพักหนึงนะครับพี่น้องเนาะ
บ่เดี๋ยว
ผู้หนึ่งก็ออกอยู่ๆก็จะปอกปอก
เอา อันนั้นดีกว่า
ไว้ไปแล้ว
ดาเพิ่นดี
เพื่อไว้
บ่ไปกับ
นะครับ
วันเบิด
หมอ
พี่น้อง
หาหัวมา
เออ
หลวงปู่เห็นบ่
มื้อนี้ก็
ได้
พามาเนาะหากินตามภาษาบ้านเฮากับ
บ่
มากก็มากอีดี
กับขวยจักจันเนาะครับไอ้ทอดจักจันเนาะ
เห็นบ่มีไฟ
เพราะว่าพี่น้องก็ผมก็มากเลย
ครับพี่น้อง
เพราะเขาไม่ได้พี่เลย
ยังใดก็ อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
คือว่าจะมาเถอะ
แต่ตั้งแต่ก็มาก
ให้กันแน่เด้อฝากกด subscribe ให้กันเนี่ย
บ่ได้ข่อยบ่ได้หยังดอกข่อยไอ้นี่
ได้สิเป็นกำลังใจกดให้โลดนะครับพี่น้องบ่ว่ากัน
เอาบ่ได้หยังไหน
บ่บ่ได้เรื่องหยังบ่อยากดอกแต่ว่า
เนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเนาะ
เอาบ่ได้หยังไหนเขา
กับทีมงานบ้านยางสายล่า
พอเรื่องก็บ่ก็โต๊ะ
มื้อนี้
ต้องการกินข้าวก็
เออ
มื้อนี้ก็ขอกล่าวว่า
เออต้องให้ตัวผู้เดียวข่อยบ่กิน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
รถอะไร
คือว่าเอาไปก็ผู้ใดแต่แต่ผู้